แฟนคลับ ยายแตนน้องเพชรน้องพลอยด้วยนะคะ อะไรนะ <laughs> ฮิวอามาแล้ว ดาวมาแล้ว ดาวหมูหนูมาแล้ว ดาวกระต่ายหนูมาแล้ว คนนี้เพิ่งนะอาบน้ำสระผมค่ะ ไม่เป่าใดนะคะ ให้พัดลมเป่าให้เลย <laughs> เพราะว่าหน้าร้อน สวัสดียายหลาน สวัสดีเพชรรา คุณยายฤดีงอกสีป้าดโมข่อยตัวนี้เพื่อนข่อยตัวนี้ สวัสดีดาวกันเลย คุณใบเฟิร์นสวัสดีค่ะ มีโอกาส แวะค่ะ แวะได้ค่ะ เก่งมาก เอ้ากระดาษปิว เอ้าอึ๊บนะหนูเขียนเลยนะเห็นไหมพัด อุ๊บ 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 ขอบคุณค่ะ
นี่ป๊าป๊า
อนุป๊าป๊าอยู่ไหนลูก
ป๊าป๊า
จอนนี่จอนนี่
ป๊าป๊า
เอ้า คนเล่นรีโมทอยู่โน่น โอ้ย ฮะ เอาไปแค่เหรอ เก่งจังเลย <laughs> เปิดโทรทัศน์ก็เป็นแล้วบัดนี้ เอาล่าสุดคอย เปลี่ยนเวลาบ่าย 3ค่ะ อันนี้อันถ้าพอดีหนูนอนตื่นพอดีโนโนน้องเพชร น้องเพชรทำไมบอกยาก
ป๊าป๊า
จอนนี่จอนนี่
ป๊าป๊า
จอนนี่จอนนี่
ป๊าป๊า
โนป๊าป๊าดูขาสิน่ะลายเขียวหมดเต็มเลยเฮ้ยทำไมสกปรกอย่างนี้ ให้ยายตีไหม ใครทำผิดเนี่ยให้ยายตีไหมฮะถ้ายายไม่ตีจะทำยังไงฮะไม่ให้ยายตีทำยังไงฮะไม่เอา ไม่ให้ยายตีทำไง ขอโทษก่อนลูกไหนขอโทษยายสิยังมีอีกเหรอยังมีเอี่ยวอีกเหรอฮะยังมีไปเขียนที่อื่นอีกเหรอไม่นะไม่นะเต็มเบิ้งเดี๋ยวยายเอากระดาษเปียกเช็ดดูก่อนว่าออกไหม
มาจากไหน
เอามาจากไหน
ดูชาดู
ดูโทรทัศน์อยู่ ดูอะไรอะคะ
ดูชาดูพลอย
ดูการ์ตูนดูการ์ตูนเหรอคะ
พลอยพลอยพลอย
พลอย
ใครขึ้นใครขึ้น
เออ เออเออเออ